นะคะ คนที่ถือป้ายเดี่ยวยิ้มสวยอยู่นี่นางสาวสุภากรทรงลำยองค่ะ สวยมากค่ะลูก ถือพระบรมฉายาลักษณ์ นาย อะไรสัตวัฒน์
ปะ ปะกะสวัสดิ์
เออนายปะค่ะ ปฐสวัสดิ์ทองบ่อครับ ขออภัยนะลูกต่อไปนางสาวพกามาศอบอุ่นค่ะ ลูกสวยมากค่ะลูก ต่อไปถือพานพุ่มนะคะนายวิสรุตหงคำค่ะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็นางสาว
กำลังเรียนอยู่ปวสนะเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์นะครับ
ค่ะ ลูกสาวค่ะลูกสาว
ต่อมานะครับ ถือพระบรมนะครับนายจตุรพิษกมล นางสาว จัน
แกงค่ะ
ต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมตำบลห้วยแก้งนะครับได้ เชิญท่านจำนงชื่นตาท่านประธานสภาวัฒนธรรมตำบลห้วยแก้งได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ต่อท่านประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะครับโดยวันนี้นะครับทางครับผม
มีสุขสำราญพงศ์ปลัดอำเภอกุดชุม คณะผู้อาหารอุดมสมบูรณ์ สภาวัฒนธรรมของตำบลห้วยแก้งจึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลห้วยแก้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ในระหว่างวันที่ประมาณจากสภาองค์กรบริหารองค์การส่วนตำบลห้วยแก้ง เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ รวมทั้งเด็กและเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งเป็นประเพณีอันเก่าแก่ของชาว
ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านข้าราชการพนักงานองค์การบริหารส่วนตำบล ประธานสภาวัฒนธรรมทำให้ทราบว่าการจัดกิจกรรมโครงการ บุญประเพณี จัดกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟเพื่อขอฟ้าขอฝนกับ พญาแถนนะครับซึ่งวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแก้งได้มองถึงความสำคัญความ มองถึงความสำคัญและเห็นว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนชาวตำบลห้วยแก้ง และก็ เพื่อจะให้พี่น้องชาวตำบลห้วยแก้งได้เกิด ความรักความสมัครสมานสามัคคีนะครับในการจัดกิจกรรมนี้รู้สึกว่ากิจกรรมดังกล่าว เป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนตำบลห้วยแก้งหลายๆฝ่ายนะครับได้ร่วมกิจกรรมนะครับจากที่ส่วนนะครับให้การสนับสนุนให้การบริจาค เงินให้การบริจาค บุคลากรที่จะ ส่งผลให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้ประสบผลสำเร็จนะครับก็ถือว่าเป็นการ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับรู้สึกว่ามีพี่น้องมาร่วมกิจกรรมนี้หลายนะครับหลายพอสม จาก โควิด สิบเก้า นะครับทำให้กิจกรรมไม่ สามารถที่จะจัดหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในการดูแลสุขภาพให้พี่น้องประชาชนแล้วก็ทาง กอง ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ อากาศนะครับผมก็จะไม่กล่าวไปรุวัตถุประสงค์นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรผมขอเปิดโครงการจัดกิจกรรมอนุรักษ์สืบสานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลห้วยแก้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ ต่อไปก็คงสี ทำพิธีประกวดต่อไปเลยนะครับขอ
ขบวนเซิ้งบั้งไฟสวยงามจาก คณะ ห้วยแก้งหนองศาลาหนองบัวบานสามัคคีได้แล้วค่ะ
คณะสาวน้อยร่วมใจครับสาวน้อยร่วมใจนะครับผม
ไป ฮอดแดน ให้เพิ่นได้มีความแม่แจ้งเป็น
อ่าหัวหน้าเอาจังหน่อยเนี่ย
ได้บันทอนลงมาเป็น ไหลเป็นน้ำเป็นฝนลงมา พวกชาวนายินดีชมชื่น มีหอดบังไฟเมืองไฟพญาแทน มีหอดบังไฟแสนหกกิโลกูกัน ฟังเสียงดังสานันของฟ้าเมืองบน ประชาชนไหลมาเป็นแพ พากันไหลเข้าสู่ ห้วยแก้งตำบล โจรละบนทำการประกวด มีฮอดพวกตำรวจนายกอบต ได้มารอทำการ
นาที น้องพี่พ่อแม่เอาอา ได้นำพาขบวนรวมก่อน มีแต่ผู้อ่อนอ่อนนางฟ้อนนางรำ ได้มานำขบวนดอกนา ทั้งคุณยาคุณป้าคุณลุง ผู้บ่สูงยับยับมาไกลไกล ผู้อยู่ใกล้ถอยห่างทางไกล อย่าสิไปล้วนล้อมพวกฟอน อย่าสิเอาผ้าฟอนมาบังไฟกัน สาวนางลำผู้เพิ่นเป็นหัวหน้า เป็นผู้ออกหน้านำขบวน หน้าก็นวลข้อทางอยู่กอง พอเป็นฟองปานหัวนางมัน เสียงก็ดีปานว่าเสียงแห้งมวน ก็จะดีออกหน้านางลำ ฟอนไปนำนางลำฟอนแอน นี่จังแม่นลำเซิงบังไฟ ที่เอาไปเรื่องไก่หรือบ่ ย่านได้หาไม่ต่อมาคำทาง สูงกว่าผู้เลยไป ข้าบัก เคยแต่งเคย ย่านแต่ดังเป็นเพลงปานว่าเตรียมจรวด
จังไหนพี่น้อง โอ้ยจะมันสนุกสนานเต็มที่นะครับแต่อ่อนซ่อนนะครับเนาะ
บอกแล้วตัวอย่าให้มันอย่าให้ตำบลห้วยแก้งได้จัดประเพณีบุญบั้งไฟ
ขอตัวช่วยในห้องสนามนะครับพี่น้อง
ที่หนึ่งโซนที่หนึ่งค่ะ